แก้วสิพามาเบิ่งข้างนี่อีกค่ะพี่น้องค่ะ มีอีก อันนี้คือแตงค่ะพี่น้อง ฝั่งข้างนี้จะเป็นแตงเนาะค่ะเนาะ แตงค้างพี่น้อง แตงค้างหรือแตง โอ้ย มีหน่วยแล้ว โอ้ย โอ้ เพิ่นเอาไม้เฮ็ดค้างแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แตงอะไร แตงกวาพี่น้อง โอ้ย มีลูกแล้ว ออกลูกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อุ้ย ดินทรายแต่ทำไมมันงามงาม มีหน่วยเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เพิ่นเฮ็ดค้างให้แบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแก้วแหวกให้เบิ่ง อันนี้เป็นแตงเด้อค่ะเด้อ นี่แตง แตงกวา